ฮัลโหลทุกคน vlog นะฮะ <laughs> วันนี้ครับผมมีถ่าย Tattoo Color TV นะครับ มีไลฟ์ตอนเย็นด้วยนะครับ ก็เห็นหลายท่านอยากเห็นวิธีการทำงานของเรานะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นกองถ่ายยิ่งใหญ่อลังการ พอดีว่าคราวที่แล้วอ่ะที่ถ่ายมันมืด แล้วพี่รัฐอ่ะเขาซื้อไฟมา แล้วก็โมโอ้อวดว่าแบบพวกมึงต้องภูมิใจในตัวกูว่ากูซื้ออันนี้มาได้นะฮะ ก็เดี๋ยววันเนี้ยจะขับรถไปรับไฟของพี่รัฐนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนอันใหม่ด้วย นะเพราะเรามีปัญหาเรื่องไมโครโฟนตลอดเวลาเดี๋ยวเสียบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างนะฮะก็พี่รัฐก็ซื้อใหม่แม่งเลยนะฮะไม่ซ่อมไม่อะไรทั้งนั้นนะครับผม ตามสไตล์ของคุณรัซซี่นะฮะ เขาก็จะต้องซื้อทุกอย่างใหม่ เพราะจับอะไรก็เสียนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันถึงบ้านพี่รัฐเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผม สวยแล้วครับ รถติดซะด้วยนะฮะ โดนด่าแน่นอน โอ้ย นี่คือคุณรัสซี่นะฮะ
ไป
เฮ้ย โอ้โหคุณ
นี่คือไฟของเรานะฮะ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ คุณซื้อไฟบอลลูนมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ทำไมคุณไม่ซื้อไฟ LED ring วงกลมที่มันใช้ง่ายๆอะครับ
มันไม่สวย
อ๋อต้องการแบบ softbox ที่มันให้สีที่ธรรมชาติ
ไปลุกมันไม่สวยลุกมันไม่สวยครับ
อ๋อลูกมันไม่สวย
ใช่สมมติว่าไปวางที่ป๊อปอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนบริษัทดนตรีอ่ะ
อ๋อ มันเหมือนแบบไลฟ์ขายของ
แต่ถ้าเกิดว่ามีอย่างน้อยบอลลูนเราไม่เก็บแต่จริงมันเก็บได้นะแต่วันไหนแบบไม่เก็บมันก็ยังเป็นบอลลูนเดี๋ยวมึงกลางดูมึงก็จะรู้ว่าเออควรเก็บเดี๋ยวไปดูว่ามันใหญ่แค่ไหน
<laughs> ตอนนี้เวลา 11:35 นะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแก้วถ่ายรูปที่ป๊อปมานะครับ ก็
ว่างเปล่า
ว่างเปล่าไม่มีใครอยู่
เราอาจจะถึงก่อนก็ได้ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
นัด11 โมงจ้า 11 โมงกว่าแล้วยังไม่มีใครมาเลยจ้าว่างเปล่าจ้า ไม่มีใครเลยจ้า ใครจะมาเป็นคนแรกกันนะ
เอาละครับ เดี๋ยวเดินทางไปสู่สตูดิโอของเราวันนี้ จริงบ้านคุณรัฐกับ Pop in the Box นี่ห่างกันแค่ 5 นาทีเองใช่ไหม
ถ้ารถไม่ติดก็ได้อยู่นะ5 นาที
คุณนี่เคยเดินจากป๊อปกลับบ้านด้วยใช่ไหมดึกๆชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ
เป็นชั่วโมงอะครับ ใช่
ทำไมมึงเดินนานจังวะ
กูเดิน3 ก้าวหน้า2 ก้าวหลังถอยไปเมาจัดเดินกลับ
เนี่ยก็อย่างเงี้ยแล้วคุณจะไม่ให้พวกผมพูดถึงว่าคุณเมาได้ยังไงคุณรัฐ
ปกติผมจะเป็นคนนิ่งนะจริงๆแล้วอะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเมามันจะ ดีด มันจะ alert ขึ้นมาชอบทำอะไรที่มันแบบ
<laughs>
สร้างปัญหาสร้างประเด็นที่พูดเยอะขึ้นเพราะว่าแบบออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ออกกล้องจริงๆผมก็เงียบนะเพราะว่า dim พูดแทนหมดแล้ว
และไอ dim อ่ะจะบอกว่าหน้ากล้องหลังกล้องอ่ะแม่งเหมือนกันเว้ยแล้วหลังกล้องก็คือหนักหนักกว่าอีกจริงๆแล้วอ่ะมันพูดไม่หยุดเลยคราวเนี้ย คนเหี้ยอะไรวะพูดตลอดเวลาได้ไงวะ
มันเป็นคนสร้างวัฒนธรรมให้วงเราอ่ะ แม่งแย่งกันพูดเว้ย
<laughs> เพราะว่าพูดไม่ทันมัน
เนี่ยสมมติ dim จะพูดใช่ป่ะ
อืม
พูดถึงครึ่งประโยคเราจะต้องรู้ให้ทันว่ามันจบประโยคแล้วมันจะหมายความว่าอะไรคือเราต้องเข้าใจให้เร็ว
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็คิดประมวลผลให้เร็วแล้วตอบโต้เลย
อ่า
ไม่งั้นก็จะต้องนั่งฟังมันอย่างเดียว
<laughs> อ๋อแล้วมันพูดวนด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โห เขามาถึงพร้อมกันเลยค่ะ3 คนไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยมึงมาช้าจังวะไอ้เหี้ย
ช้ากว่ามึงกี่นาที30 วิ
แหมมาถึงก็ทำเป็นตั้งกล้องทำงานเล
ตอนแหล
ย
คนมาสายไอ้พวกมาสายกูตั้งแต่มาสายแล้วกูยังมาคนแรกอ่ะ
คนเรา พวกมึงคืออะไรกันวะพี่ดินทำอะไรครับ
กินก๋วยจับยวนครับแล้วผมอะ
นี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เวลาดูดเส้นแล้วมันชอบสะบัดแล้ววันนี้ใส่เสื้อขาวมาแล้วยังไม่หายทำไง
อ๋อเดี๋ยวเสื้อเปื้อน
เดี๋ยวมันเปื้อนแล้วมันเปื้อนเป็นดวงไงเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาลองไว้พอลองเสร็จปุ๊บ
กันเปื้อน
รียูสเสร็จก็เป็นถุงดำ
ถังขยะ
เอาถ่ายต่อได้ฮะกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนยังไม่ถ่ายทำ จะเอาซะแล้ว
อืม
ครับผม
ไมโครโฟนของคุณรัฐซี่ที่สั่งมาคุณรัฐอ่ะเขาไม่แกะกล่องเพราะกลัวมันเสียนะฮะอะไรที่เขาแตะก็ตามนะครับผม Move Link M2 อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับอันนี้เราใช้จริงแต่ถ้าอยากจะสปอนเซอร์เรานะฮะ
อยากสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน
เราต้องการ Move Link M2 อีกสักประมาณ2ชุดนะฮะ
จริงๆเอา10 ชุดเลยก็ได้เราก็เปิดช็อป Shopee เล็กๆแล้วก็ไปขายนะ
ตัวนี้ก็คือ ไฟเขาเรียกว่าโคมแบบบอลลูนนะฮะความดีของมันก็คือว่าแสงมันจะนวลเป็นธรรมชาติเหมือนเราซื้อดวงอาทิตย์อ่อนๆไว้ในห้องนะฮะประมาณนั้น
แล้วความไม่ดีล่ะครับ
ความไม่ดีคือมึงดูแล้วกันนะ
สายไฟเส้นเดียวมันยังพังไอ้เหี้ยนี่ทำอีกยังเยอะ แน่นอน เดี๋ยวเพิ่งซื้อมาไอ้เหี้ย แล้วโทษนะกูเหรอมาสิมาได้สนุกเลย
พี่กลางใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ให้กลางเอาไม้ไปด้วย เสร็จแล้วบอกกูรอข้างนอก
เอาเคลียร์เป็น challenge แล้วอ่ะเป็น challenge แล้ว
เฮ้ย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 เหมือนจะได้ว่ะ เฮ้ยเนี่ยสุดยอด
เฮ้ยมึงออกไปถมถุยมันหน่อยดิมึงออกไปถมถุยมันสิ
มึงรู้ไหมล่ะว่ามันง่ายขนาดไหน มันแค่สวยแล้วไม่ใช้ความอดทนของมันเว้ย
มันไม่สวยนะเนี่ยกูจะจัดให้มันเป็นทรงเป็นรูป
โอ้โหยังจะมานั่งสอนกูอีก
เนี่ยไม่ผ่านทำมาใหม่
ครับ ทำใหม่ครับพ่อ ต้องให้พ่อบ้านทำงานหยาบๆเอาให้โกงๆมึงทำได้แต่ถ้างานหยาบๆแบบไม่ทำเลยแล้วสั่งเดียวคือไอ้เหี้ยนั่นไอ้สัตว์
แล้วเนี่ยแล้วอย่างเงี้ย
อะไรนะอันนี้งานเนียนๆเนียนๆนอนๆ ดูนะฮะจากอย่างนี้มืดมิดฮะเน่
ไอ้ตรงลองมืดมืดซิมันยังไง
เอาปิดไฟดิปิดไฟดิ
dim ไฟดิ dim ไฟ ไอ้ยะ
ซับซ้อน
นึกว่าถ่ายหนัง
ส่วนดวงอาทิตย์ดวงน้อย
ดวงที่ดวงน้อยครับผม
นี่สว่าง
แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งฮะที่ซื้อมาเพิ่ม ทดแทนปมด้อยนะฮะ
คืออะไรอ่ะ
เรียกว่าน้องปลาหมึกนี่
งอได้เงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เอ้ย
ก็คือเป็นขาตั้งกล้องนั่นแหละครับ
ก็คือสมมติถ้าเกิดตรงเนี่ยสมมติอยากถ่ายเพื่อนแล้วแบบไม่อยากใช้แบบมือถืออย่างเงี้ยนะเลย
เนี่ยก็เป็น action cam ได้
action cam เนี่ย
โอ้โหเกาะแน่น
สั่นกันสั่นด้วยกันสั่นด้วย
ไหนมึงลองดิ
ไม่ต้องผมเซ็ตมา
อันนี้เอาไว้
เช็คครับ อันนี้คือลง2ขีดลง2จึกลง2จึกลง2จึก ลง3จึกลง3จึกอ้าวดับไปเลยเอ็ดเจ็ดแม่อะไรแบตหมดเหรอ
จริงปะเนี่ย
จริง
จะได้ถ่ายไหมอ่ะวันนี้
ตื่นแล้วนะครับผมคุณจ
เย่
กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้คือ บ่ายโมง45ค่ะทุกคนเราเพิ่งเซ็ตทุกอย่างเสร็จจ้ะ
สำหรับเรานะฮะใครอยากมาช่วยงานเราก็ได้นะครับแต่เราไม่มีเงินให้นะครับ
ใช่จ้ามาเลยจ้าไม่มีใครเลยจ้าทำกันเองหมดเลยจ้า
อันนี้นะฮะนี่คือกล้องหลักของเราคือ
iPhone พี่ dim จ้า
ซื้อมาก็ใช้คุ้มใช้ถ่ายก็ได้ใช้อัดก็ได้ใช้โทรก็ได้ใช้เปิดขวดก็ได้
<laughs> ส่วนไมโครโฟนเราเอามาต่อกับ มือถือกับ iPad นี่ฮะแล้วอัด
มึงไปถ่ายโชว์คนอื่นบ้างอายเขาไอ้เหี้ย
<laughs> คนเขาอยากรู้คนเขาอยากรู้ คุณรัฐครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะฮะ
เหตุการณ์คาดไม่ถึงเลย
ขัดสั้นฮะเข็มขัดไม่สั้นพอเข็มขัดขาดด้วย
<laughs>
วันนี้ไม่ใช่วันของผมจริงครับ ใช่ไหม
จับอะไรก็เสียเสียเสียนะฮะ
ใช่ไหม
คืออย่างเงี้ยฮะผมก็เมื่อกี้เขาตลกกันอยู่ใช่ไหมว่าเออเข็มขัดคุณรัฐขาดผมก็เห็นหูเข็มขัดเนี่ยหยิบมาดูเนี่ย หล่นมาเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าเอ้าหูเข็มขัดมันหล่นมาได้ไงแต่รัฐถอดทิ้งมั้งแล้วเข็มขัดมันอยู่ไหนใส่อยู่ใส่ยังไงคุณรัฐดูดิ
คือเอาเนี่ย
เอาเป็นบ่วงมัดเลย
ก็คือว่าเนี่ยแล้วก็แบบมัดไว้ตรงเนี้ย
แล้วเราปล่อยอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเนี่ยต้องบอกล้อม
เฮ้ย
เฮ้ยเกาหลีเกาหลีมาก
บอย ต้องบอกล้อมบอยทำขายได้อย่างเงี้ยเฮ้ยหรือว่าจะถ้าใครอยากได้เข็มขัดเวอร์ชันแบบนี้ของ Tattoo Colour นะค้รับเม้นมานะฮะเดี๋ยวเราทำขายฮะใส่
โอ
ก็เป็น
แค่นี้พอไม่ต้องอ้อมเอวแล้วก็คือแบบว่ามีแบบมีลายอาจจะเป็นพวกเราโชเนน4
เกม
คน
เผื่อแม่กูดูอยู่
เนี่ยเราจะมีลายโชเนน4 คนอย่างนี้ลงมาไงเท่ๆเดินแบบเดินสยามเดินอย่างเงี้ย
เอาสิ
มา
ตอนนี้เราถ่ายทำ TCTV เสร็จแล้วนะฮะเหลือ vlog อันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไลฟ์มีคนคอมเมนต์ว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าพี่ทำกันแค่นี้เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะฮะว่าตอนที่เราไลฟ์กันอ่ะมีคนคอมเมนต์ว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าพวกพี่ไม่จับไมค์ไม่ผ่านมิกเซอร์ไม่อะไรเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู ว่า <laughs> พวกกูทำยังไงกันนะ สาเหตุที่คุณภาพเสียงมันเป็นแบบนั้นนะฮะ
แล้วเขาเลยบอกว่าอ๋อผมรู้แล้วพี่ผมจะไม่ทำ
<laughs>
คือคุณแก้วบอกว่าอันนี้มันยากคุณรัฐ
โอ้ถ่ายอีกแล้วมึงถ่ายอีกแล้วเหรอ ไม่เอาไม่เข้ากล้องละกูเบื่อ
ไม่เนี่ยอ่ะอันเนี้ยใช้ง่ายไหมอันเนี้ยอันนี้กี่บาทอ่ะ
150
อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้150 70 บาท
เนี่ยเสียบปุ๊บ อืม อ่ะอันนี้ปลาน้องปลาหมึกน้องปลาหมึก
ปิดกล้องก่อนเดี๋ยวนะกูจะเซ็ตก่อน
เออนี่
ปิดแล้ว
เออนี่
เดี๋ยว
ไม่ถ่ายก็ได้เนี่ยไม่ถ่ายก็ได้
โอเค
ไม่ถ่ายก็ได้
ไม่ได้
โตแล้วโตแล้ว
ซูมใกล้เชียว
ผมต้องแกะมันก่อนนะ
แกะค่อยเปิด
เฮ้ยไม่แฟร์ต้องปิดก่อนปิดก่อนจริงๆต้องปิดก่อนจริงแก้วขอร้อง
เดี๋ยวตัดให้ คือที่เป็นกูเขาด่าแม่ไปแล้ว คุย
มึงจะถ่ายทำคุยอะไรไอ้สัตว์
กูยังใช้มันไม่เป็นไง
อ๋อแต่ว่ารู้ว่ามันมีไม่ต้องให้คุณรัฐสอนใช้คุณรัฐ
เดี๋ยวมึงก็ไม่ยอม
มา แค่นี้ตั้งแค่ตั้งนี่ กดจัดปึ๊บโอเอ๊ะเอ๊ะอ่ะ
ใช่ก็ข้อดีของมันก็คือ ในการจะวางก็วางไปตามแล้วก็เขาจะมีฟองน้ำนี่คือดูมัน
อืม
balance หรือยัง
อืม
วางลงไปแล้วก็ใช้งานได้
อืม
เนี่ย
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจดิ
พี่วางมันตรงป่ะตอนนี้มันตรงป่ะ
มึงจัดเองมึงแกล้งกูเบื่อแล้ว
เอาไม่เนี่ยสมมติกูทำให้ฟองน้ำตรงอ่ะกูก็มานั่งเป็นแบบมึงแล้วมานั่งไง
ไม่ต้องตรงไม่ต้องตรงไม่ต้องใช้ก็ได้ไอ้เหี้ย
ดู reaction ไง
เออพอแล้ว
เฮ้ยนี่เหมือนจะได้แล้วเหมือนจะได้เฮ้ยอันนี้เป็นแนวนอนป่ะทุกคนเป็นแนวนอนป่ะคะ
อ๋อนี่คือไลฟ์แล้วเหรอ
เป็นแนวนอน
เรามีคนติดตาม 50,000 กว่าคนนี่เรามานั่งลองกันว่าไลฟ์นี่จะเป็นแนวตั้งแนวนอนแล้วก็มานั่งสุ่มกันดูครั้งนี้เป็นตั้งหรือนอนครับคุณแก้วพูดมา
น่าจะนอน
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วโอเคโอเคโอเค
อ่ะเสร็จแล้ววันนี้งานเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นไร
เขาหงุดหงิด
เมื่อไหร่แกจะเรียนรู้ว่า
เขาเบื่อเขาชอบเบื่อ
เขาไม่
เขาชอบเบื่อเบื่อง่ายเขาเป็นคน
ควรเลิกถ่ายกูตอนกูเมาได้แล้ว สวัสดีครับดาว TikTok
สวัสดี
ทำอะไรอยู่ครับคุณ
โหลดไฟล์ค่ะที่ถ่ายวันนี้ค่ะ
วันนี้คือเป็นห่วงเลยมั้งครับ
ตอนนี้ที่เป็นห่วงที่สุดคือคนที่อยู่ข้างหลังกล้องนี้ค่ะ
เฮ้ย
ทำไมอะครับ
คุณเป็นห่วงพี่รัฐทำไมอ่ะ
ผิดฟอร์มมาก <laughs> วันนี้ค่อนข้างผิดฟอร์ม
เราไม่ดีเหรอครับ
ตอนแรกวันนี้จะปรึกษาพี่
เราไม่ดีเหรอครับ
คุยกับพี่ตองว่าเดี๋ยววันนี้เจอพี่รัฐจะมาคุยกับพี่รัฐเรื่องรายการใหม่
แต่วันนี้อาจจะคุยไม่ได้แล้ว
ใช่อาจจะคุยไม่ได้
ไม่อาจจะ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะ
ใช่
อ่ะแก้วถือไว้แล้วก็คัดซะ
ตอนนี้นะครับก็เวลา 1:50 นะครับผมกำลังขับรถกลับบ้านนะครับเพราะวันนี้เลิกกองแล้ววันนี้คงหมดเท่านี้นะครับผม1วันสำหรับการถ่าย TCTV ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะลาไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบาย